The Red Army encircles the Reichstag,
กองทัพแดง เข้าล้อมไลช์สตาร์ก
the parliament building and final stronghold of the Fascist Reich.
ตึก สุดท้ายและที่มั่นสุดท้ายของอาณาจักรฟาสซิสต์
In the surrounding streets,
ในการล้อม
we choke the life from those who will still dare to defend it.
ถนน เราเอาชีวิตจาก พวกที่ ยังมีความกล้าที่จะป้องกันมัน
It is an honor and a privilege to play a part in this glorious battle.
นี่ถือว่าเป็น เกียรติ และเป็นสิทธิ์สำหรับผู้ที่จะเข้าร่วม ชัยชนะ
When our flag flies over the city,
เข้าร่วมสงครามศักดิ์สิทธิ์
our enemies' defeat and humiliation will be beyond question.
เมื่อธงของเรา โบกเหนือสะบัดเมืองนี้ เมื่อศัตรูของเราแตกพ่าย เราอยู่เหนือกว่าทุกคำถาม
Our vengeance will be complete.
การล้างแค้นของเรา จะเสร็จสมบูรณ์ เอาละครับ สวัสดีครับพบกับผม BIGBIGTV นะครับ วันนี้อยู่กับเกม Call of Duty World War Part ที่ 14 กันแล้วนะครับ
You will be okay.
นายจะไม่เป็นไร ได้ยินไหม
Do you hear me?
หัวใจ ของไรครับ
They flooded their own metro
มัน ระเบิด
in an effort to kill us, Dmitri.
มันระเบิดน้ำ เข้ามาในอุโมงค์หวังจะฆ่าเรา
Once again, they failed.
อีก ครั้งหนึ่งที่มันพลาด
Once more, we cheat death.
และอีกครั้งหนึ่งที่เราโกงความ ตาย
You will be okay.
นายจะไม่เป็นไร
Relax for a few minutes.
พักสักหน่อย
Breathe deeply.
หายใจ ค่อยๆหายใจ
Which do you think will lead us home?
คิดว่าจะเอาอะไรกลับบ้าน นะ
Writing about this war or fighting it?
เขียนถึง สงครามเหรอหรือการต่อสู้ อะไรเอาจ้า
No one will ever read this.
ไม่มีใครจะไปอ่านมันหรอก โอ้โห ก็ ไปทำเกิน
If you lack the stomach to kill for your country, at least show me that you are willing to die for it.
เขา ถ้าเกิดว่า ฆ่าเพื่อประเทศชาติ ไม่ได้ งั้นก็โชว์ให้หน่อยด้วยว่าพร้อมที่จะตายเพื่อมัน นะ สังคมนิยมครับ โอเค VS 41 เช็ควุฒิกันเลย VS 41 SVT ของดี ไม่ใช่ขิงดองแน่นอน โอเค จ้า ไปทางซ้าย แล้วก็จัดการพวกสวะนั่นที่ป้องกันตึกอยู่
Yes, Commissar.
ได้ครับ คอมมิสซา
You heard him, comrades.
ได้ยินแล้ว สหาย
To the left.
ไปทางซ้าย
We are in the final hours of Berlin's downfall.
เราเข้าสู่ศึกสุดท้ายของเบอร์ลิน
We must all play our part.
เราจะต้องสวมบทบาทให้เต็มที่ โอเคครับผม ว่าไงว่าตาม โอ้ยเฮียแม่งมาถึงก็เปิดเลย เฮ้ย BT มา เฮ้ย อะไร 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 เฮีย เชี่ย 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 เชี่ย
Be ready!
เฮ้ย
The Germans hang their cowards on tree. Make sure you keep hold of that flag, Cherno.
พวก เยอรมันแขวน พวกขี้ขลาดบนต้นไม้
Keep fire on that building.
ทำให้ชัวร์นะว่าธงอยู่กับเองเชิญนอฟยิงเข้าไปในตึก ไม่รู้ละตอนนี้ อุ้ย โดน นั่นแหละ เออ มันใช้ดีจริง โอ้ SVT ใช้โคตรดีอะ เหมือนคาบายแต่ว่า damage เยอะกว่า โอเคยิงรถกันนั่นแหละ ข้างหลัง
They are not giving up! Plenty building from both sides! Dimitri!
เจาะตึกจากด้านข้างชีวิตที่มากับฉัน
With me!
โอ้โหได้ครับจ่าว่าไงครับคุณจ่า ยิงเลย เฮ้ย อย่างนี้ไม่ได้ ตามเลยเฮ้ยอะไร นี่ต้องยิงอย่างนี้ ใช่ไหม เจนเลสนอฟโอ้ยไม่ได้โหลดโทษ โอเค ยิงกัดโหลด ยิงอย่างนี้ไม่ได้เรื่องว่ะดันดีกว่า โอเคยิงข้างล่าง เยี่ยม ออกข้าง ทำอะไรมโน อะไรไม่รู้คว้าระเบิดเข้าไปกันเลยโอ้ยเชี่ยแม่งใครวะ ใคร เฮ้ยมาจากไหน ข้างหน้าก็มี1 2 3หน่วงเวลา นั่นแหละ เฮ้ย มึงยิงกันไม่ตายหรือว่าเชิญออฟ ระวัง นี่มีอะไรโอ้ยเชี่ยแม่งโอ้ยโอ้ยโดนเข้าต่างๆ โอเคโหลดก่อน โอเค นี่มีอะไรให้เก็บเปล่า ไม่มี เป็นห้องหลอกดักจริงๆ ยิง ทำอะไรตรงนั้นน่ะ เฮ้ย ดันเข้าไป โอเคจุดไฟแล้วก็เผาเลย โอเคโหลดกัน APT ทั้งหมดละ ไม่มี เฮ้ยไม่ใช่ไม่มี มาจากไหนวะ เดี๋ยวแม่งโหลด2นัดก็เอา1นัดในรังเพลิง1นัด เฮ้ยอะไร1นัดหมดแล้ว ใช้ปืนละ โอเคมึงพวกมึงนี่แหละ ยิงเข้าไปเลยเพื่อน โดด ตรงนี้มีอะไรป่ะ โอ้โหมีของดีที่ไม่ใช่ฉีกดอก FG42 นี่แหละนี่หนึ่งเด็ก การ์ด โอเคหมด แล้วใส่
Through the window!
เอาละไปที่หน้าต่าง
Go!
ไป
Tanks will have to find another way around.
รถถังจะช่วย เรา
We take the direct route.
พาไป ทางอื่น แต่เราจะไปตรงๆเลยโอเคครับ เฮียว่าไงผมว่างั้น
Wait for the signal. It is almost over.
รอสัญญาณ มันกำลังจะถึงแล้ววันนี้
Today is the day of our glorious vengeance.
คือวันแห่งเกียรติยศ แห่งการล้างแค้น
For ourselves
เพื่อพวกเราทุกคน
and for Mother Russia.
และ เพื่อแผ่นดินแม่รัสเซีย โอเค พี่ว่าไงผมว่างั้น บุก อุลลอ ยึดจุดมัน บังเกอร์มัน กันไว้อย่างดี ดีแค่ไหนต้องผ่าน เราต้องเจาะปืน88พวกมันให้ได้ก่อน ใช่
It's not enough.
ยิง
Charges. Find a
หาเช็ค ชิบหาย ทำอะไรก็ได้เพื่อระเบิดปืนเที่ยนั่นออกไปโอเค ว่าไงว่าตามครับวิ่งใส่เลย การยิงด้วยปืนแบบผมนี่แหละโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยอะไร คนประจำปืนเหรอ ไม่รู้วางระเบิด โดดก่อน เอ็ดึง เฮ้ยเช็ค ไงเช็ค ยิงเลยนั่นแหละ นั่นแหละเยี่ยมยอด อะไร ทำอะไร ไปไหนแล้วพ่อหนุ่ม เฮ้ยกระสุนจะหมด กระสุนหมดว่ะเฮ้ยระเบิดขว้างคืนไปก่อนของใครไม่รู้ไม่ใช่ของกูแล้วก็ไม่ใช่ของมึง โอ้รถถังแม่งเจาะเข้ามาอย่างนี้เลย อุ้ยเชี่ยแม่งโดนดักยิงด้านข้างปืน88อยู่อีก2กระบอกโอ้ยโอ้ยโอ้ย มาไหนแล้ว เฮ้ยอะไร ยิงลอดกล้องเหรอ ชิบหายแล้ว รถก่อน โหลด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 ใจเย็นๆใจเย็น ไปเลย1 2 3 4วองให้หมดเลยมึงอะไปเฮ้ยยืนหล่อเท่เฮ้ยของใครไม่ให้ไม่ใช่ของกู กาก คน จอดทึบ โอเคแต่ตรงนี้เกาะกำบังชั่วคราว เฮ้ยมาไงพะโน ใช้ปืนอุ้ย โหลด เฮ้ยมาจากไหน โอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย ไหน วุ่นวายจังวะ เฮ้ย ไม่มีอ่ะมันไม่มีที่กำบังหรือไงวะ การนี้เลย วางเลยนั่นแหละเฮ้ยอ้าวมึงมาจากไหนเนี่ยมึงโผล่มาจากไหนกูอยากรู้กูขอคำตอบ โอเคโอ้ยอย่างน้อยก็ไม่ได้เริ่มไกล โอเค เอาละไปทางนู้นน่าจะไม่ได้เราต้องไปทางนี้ ตรงนี้ก็ไปไม่ได้ดีกว่า ไม่ได้สักทีเลยโว้ย การ อย่างนี้เลย หาปืน นี่แหละ บนน่าจะดีเฮ้ย โอ้ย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 งงงงงโดนก่อน เฮ้ยเฮ้ยเชี่ยแม่ง มาต่อหน้าเลย โดน นั่นแหละ ครับ ยิงช่วยกันยิงหน่อยเด้ โอ้ยโอ้ยโอ้ย ดัน ดันเลย กูเข้ามาในห้องนี่แหละห้องความลับ มีอะไรโอ้โหค่า98กูจะใช้ นั่นแหละวิ่งใส่เลย จะมาใช่ไหมไม่ต้อง หลังไม่ต้องโอ้โหเนี่ยแม่งเพื่อน โอ้ได้กระสุน เฮ้ยดิมิทรี่หยุดไม่ได้เลยมึงอะ เอาละปืน88ตัวสุดท้าย 1 2 3 4นั่นแหละ โอเค ไปไหน โอ้ยไม่นะไอ้ปืนนี่ดีกูขอแต่ไม่ใช่ลูกระเบิดกูขอปืนไม่ได้ขอระเบิด นั่นแหละ รถก่อน โอ้โห รถโอ้ยเหี้ย สหายแม่งล้มเป็น โอ้ย โอ้ยอะไรวะ มันจะตายง่ายเกินไปแล้วเนี่ยผมเนี่ย เดี๋ยวนอนหมอบกันแป๊บนึง โชว์เป็นเฟอร์เลยนั่นแหละ กราบเลยเนี่ย เข้ามาเคลียร์ โอ้ยเชี่ยอะไร โอ้เพลงโอ้กระโดดขึ้นไม่ได้ว่าหลังคาเอ้ยปีนได้จริงปะวะ เชี่ยแม่งอะไรวะ โอ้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 มึนงงไปหมดแล้ว โหลดเอ้ยอย่าเพิ่งโหลด นั่นแหละ เจ๊งอ่ะ โอเค โหลด ไปถึงตรงนั้นให้ได้ เคลียร์ เคลียร์เคลียร์อย่างนี้เลย โหลดก่อน ขา98เช็คก็มี ขอดิ บึ้มเลย ขา98เยี่ยม ยิง ยิง โอ้ย เฮ้ยมึงขึ้นมายังไงมึงขึ้นมายังไง กูถามว่ามึงขึ้นมาได้ยังไงระเบิดอะ ใครมันป่าวะ ยิงหำแตก โลกกูทำไม เข้าด้านข้างเลย นั่นแหละ รถ ยิง ยิง ดันมันกลับไปดันแล้ว ไม่ทราบว่าเฮียอยู่ไหนครับโอ้ย โอ้ ไลท์มันยิงกูอ๋อนี่ไง นอนเลยกู เฮ้ย ดักยิงยิงฟรี ขึ้นขึ้น เขาเรียกยิงฟรีนี่ ไม่ต้องจ่ายเงินโอ้ย หายละ ไม่ได้วะ ดันขึ้นไป ดันขึ้นมาได้กูรอพวกมึงอยู่พวกมึงไปไหนกันเล่า เฮ้ย ยิงร่วง เฮ้ยระเบิดมือไม่จ่าเล่นดอบ เลยนี่ ขึ้นมาอยู่กับที่เดียวกับพวกมึงเลยนี่โอ้ย โอ้โอไปไหนล่ะ ยังไงยิงเลย ยิง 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 ชิบหายแล้วกระสุน กระสุนหมด ขอกระสุนหน่อยครับ กระสุนไหมครับนี่ไง โอเค เอาละ2แม็กก็2โอ้โห2แม็กก็2แม็ก โอเคได้มากกว่า2แม็กแล้ว เฮ้ยอะไรวะ ขึ้นบนกาดตรงนี้เลย โอเครถ เฮ้ย จะเล่นนอบแม่งตู้อะ การยิงเลย เดี๋ยวใจเย็นๆนะ นี่ไง พวกไหนเฮ้ย เอ้ย ยากอยู่หน่อยยากหน่อยยิง มากับ โอ้ มากับผมเลย อุ้ยเชี่ยแม่ง อุ้ยเปิดทาง ไปเลยเลดนอฟ เฮ้ยเลดนอฟไม่ เฮ้ยไม่ใช่เลดนอฟเชิญออฟโนเฮ้ยนั่นแหละไอ้เหี้ยแม่ง
Dimitri!
ดิมิทรีมันทำกับเชิญออฟ ทุกคนบางคนไม่ต้องได้อ่านสิ่งนี้
Move inside!
เข้าไปข้างใน
This is what we came here for!
นี่แหละเรามาเพื่อสิ่งนี้มาฆ่ามัน